โครงการไฟฟ้าพลังน้ำระดับหมู่บ้านแม่กลองน้อยกำลังการผลิต 20 กิโลวัตต์คณะกรรมการโรงไฟฟ้าพลังน้ำหมู่บ้านแม่กลองน้อยโรงไฟฟ้าพลังน้ำบนพื้นที่สูงสำหรับหมู่บ้านชาวเขาสร้างการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานโดยไม่สร้างผลกระทบสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแม่กลองน้อยตั้งอยู่บนพื้นที่สูงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์เดิมไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะไม่สามารถจัดตั้งระบบให้บริการไฟฟ้าได้ชุมชนได้มองหาแหล่งพลังงานหมุนเวียนเพื่อนำมาผลิตไฟฟ้าโดยไม่สร้างผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและพบว่าแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่มีศักยภาพเพียงพอสำหรับการผลิตไฟฟ้าจึงได้ขอรับการสนับสนุนด้านงบประมาณวิชาการและบุคลากรจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานพพ.จะตั้งโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาด 20 กิโลวัตต์พร้อมระบบสายส่งขึ้นเพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เองภายในหมู่บ้านซึ่งมีผู้ใช้ไฟฟ้ารวมประมาณ 60 หลังคาเรือนโดยชุมชนดำเนินการและบริหารการจัดการด้วยตนเองโรงไฟฟ้าพลังน้ำสามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณปีละ 35,600 กิโลวัตต์อาวซึ่งเทียบเท่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณปีละ 20 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ใช้เงินลงทุนประมาณ 4 ล้านบาทช่วยให้ชุมชนในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดมีไฟฟ้าและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีผลประโยชน์ทางอ้อมด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและช่วยให้ภาครัฐประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างระบบให้บริการไฟฟ้าและนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ